ได้ ระลึกถึงผู้มีพระคุณได้ทำบุญไว้ขอให้มาอนุโมทนา บุญกุศลเหล่านี้แล้วจงอนุโมทนา ไปสู่สุคติภพที่ดีที่เป็นดีเมื่อ ท่านทั้งหลายได้รับบุญกุศลจากลูกจากหลานก็ขอมาปันส่งแบ่งใจที่แก่ตนไป ศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทจงประสบความสุขความเจริญเย็นเป็นสุขเมื่อมีอายุมั่นยืนยาวอยู่ก็ขอมีใจไปได้โชคลาภเมื่อใครโชคเป็นสุขสุขสุขโรคภัย ก็ได้พ้นจากภัยได้ไกลเจริญและอยู่เย็นเป็นสุขมีอายุมั่นยืนยาวภารกิจการงานการเงินก็ขอให้เจริญเจริญก้าวหน้า นึกคิดสิ่งใดสมดังความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการ อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกสุ ทุกขโลกาพยาเวราโสกาสตุสุปัตตวา อเนกาอันตรายาสุนันตุสุขเตตา ใจยะทุภวังใจยะมังคลัง สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะตันตโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทานาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง ภะลัง เฮงเฮงทุกคนนะ โพธิยัง เอวังตวังวิชโยหิชยสุชยมังคลังอัปปติเต สีเสปรมิตุโภยะตุ สัพพะพุทธานังอัปปะโตปะมะติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะ
เอาหมอนมาใกล้ๆ
ใจยกัมมังพุทธกัมมังพุทธมัง นิกัตวาลพันธเถสติติโยทิกายุโก อายุวโนสุขังพลังแห่ง รวย เนาะ
ยกให้หลวงพ่อไปส่ง
สาม
ห้องทำงาน
ฟัง